The Birth of Venus วันนี้เราจะมาปั้นเทพีแห่งความงาม ก็คือภาพนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นภาพต้นฉบับของซานโดร บอตติเชลลี เป็นศิลปินชื่อดังชาวอิตาเลียน ในยุคสมัยของเรเนซองส์ ด้วยความที่เราจะปั้นแบบจิ๋วๆครึ่งตัว เราก็เริ่มจากการใช้ตัวที่เป็นวงกลมสองอัน ด้านล่างเป็นตัวและด้านบนเป็นหัว อันนี้เราก็เลยจะทำการเสริมจมูกให้น้องก่อนเลย อยากได้แบบจมูกทรงพุ่งๆอ่ะดูเกาหลีหน่อยๆ เกลี่ยอยู่นานเลยกว่าจะได้ทรงนี้ เกลี่ยไปเกลี่ยมา กว่าจะให้เนียน หลังจากที่ได้จมูกแล้วก็มาทำดวงตากัน ขอดวงตากลมโตเลยนะ รอยยิ้มนี่ก็ขอเป็นแบบรอยยิ้มละเมียดละไม เทพีวีนัสเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของเทพีแห่งความงาม แต่ว่าครั้งนี้เราจะมาทำให้เทพีองค์นี้น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มกัน สองลูกนี้ไม่ใช่อะไร ซิลิโคน เอามาแปะเลยจ้า แปะจุมปุกจุมปุกติ้ง อย่าถามว่ากี่ซีซี แต่มีคับบีแน่นอน ตามภาพเทพีวีนัสก็จะไม่ได้มาแบบอกเปื่อยๆแบบนี้หรอก ก็จะต้องมีมือมาพาดมาปิดซะหน่อย หลังจากเราทำมือช่วงแขนเสร็จเราก็จะมาทำผมต่อ แต่ก่อนอื่นเราก็จะมาขายของซะหน่อย อย่าลืมว่าเรามีที่วางพู่กันลายศิลปินต่างๆ โมเน่ แวนโกะ ฟรีดา คาโล แล้วก็มีซาวดอร์ ดาลี่ และมีเข็มกลัดด้วยสองลายนี้เลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ ที่ตะกร้าเลยจ้า มาต่อกันที่ทรงผมนะ อันนี้เราก็จะทำแบบเป็นดินเป็นแบนแล้วก็แปะลงไป ก่อนที่เราจะแปะลงไปเนี่ย เราก็ใช้น้ำลูบที่หัวเดิมก่อนนะ เพราะว่าจะทำให้ดินมันติดกันได้ง่ายกว่า หลังจากนั้นเราก็จะปั้นเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็กลายเป็นน้องผมสยายอยู่ดีๆก็มีลมพัดปลิวใส่ไปเลยจ้า ก่อนหน้านี้ก็จะมีสองตัวเป็นแวนโกะแล้วก็น้องเดอะสครีม สำหรับใครที่สนใจงานปั้นประเภทนี้สามารถเมนมาพูดคุยกันได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า